สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นคณะทำงานภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ของตำบลขุนทะเล อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นคือ บึงขุนทะเลเป็นบึงน้ำจืดตามธรรมชาติขนาดใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่กว่า 1,000 ไร่ มีอาณาเขตติดต่อกับ 3 ตำบล ได้แก่ ตำบลมะขามเตี้ย ตำบลขุนทะเล และตำบลวัดประดู่ ของอำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สวนสาธารณะบึงขุนทะเลได้รับการพัฒนาให้เป็นพื้นที่รองรับการทำกิจกรรมและการพักผ่อนหย่อนใจของคนในชุมชน ซึ่งในปัจจุบันสามารถใช้เป็นพื้นที่ออกกำลังกายก็ได้ ชมธรรมชาติก็ดี เป็นปอดของเมืองที่มีพืชและสัตว์อาศัยอยู่หลากหลายชนิด เช่น นก ปลา และลิง ที่นักท่องเที่ยวสามารถนำอาหารมาให้ได้ แถมยังมีวิถีชุมชนโดยยังคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์ที่ลงตัวระหว่างธรรมชาติที่สมบูรณ์ของพื้นที่ และวิถีชีวิตของคนในชุมชน นอกจากนี้ยังมีวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน เช่น การยกยอ ดักอวน หว่านแห และมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของตำบลขุนทะเล คือ ผลิตภัณฑ์จากเห็ด อาทิเช่น เห็ดสดหลากหลายชนิด ข้าวเกรียบเห็ด กุนเชียงเห็ด และไส้กรอกเห็ด ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพบ้านนิคม หมู่ที่ 1 ผลิตภัณฑ์เครื่องแกง อาทิ แกงส้ม แกงกะทิ แกงเขียวหวาน ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรบ้านห้วยทรายขาว หมู่ที่ 6 และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านใหม่นิคม หมู่ที่ 7 ผลิตภัณฑ์ผ้าปาเต๊ะ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านใหม่นิคม หมู่ที่ 7 ผลิตภัณฑ์ปลาดุกส้ม ปลาดุกส้มทอดพร้อมรับประทาน ปลาดุกร้า และปลาดุกแดดเดียว ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองเรือขุนทะเล หมู่ที่ 8 มาเที่ยวตำบลขุนทะเลกันเยอะๆนะคะ
มาเที่ยวตำบลขุนทะเลกันเยอะๆนะคะ